มาทุกคนคราวนี้ก็คือจะเป็นเรื่องจะเป็นเรื่องเป็นราวแล้วนะ คือจะกรีดแล้วไม่เลยนะ อืม เอามาจิ้มตำส้มค่ะกัน อืม มันให้มันหลังได้ ไทยซูรสตาสดา โจโลใส่เป็นจอนนะ อืม ล้ำขนาดเลย กินกับขนมเส้นนะคะทุกคน ขนมเส้นต้มตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วล่ะ กินบ่หมดจ้ะ อืม อ่า แซ่บหลาย อืม เธอ เธอจะว่ามันอร่อยอ่ะ อืม สว่างอ่ะ พอช่างเลยอ่ะ มีแต่ตำส้มตำส้ม วันนี้ฉันก็เลย หยอกตำส้มอีกกำล้อเออ มันแล้วอกแล้วใจอืมเนี่ย อืม เอ๊ะ เธอไป เอากินก่อนเด้อเดี๋ยวจะกินอดเธอเธอเดี๋ยวจะว่าเขาฮะ ไป